สวัสดีค่ะ เชิญรับฟังตะพดหัวเสือ เรื่องโดยวัยชัน หรือคุณพ่อ เสียงอ่านโดยเอก หรือลูกสาวของผู้เขียนค่ะ ตอนที่ 27 หนูอดสงสัยไม่ได้ว่าการแต่งงานของท่านกับดร.พงษ์ตะวันได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานบ้างหรือไม่คะ อารดาทำท่าข้องใจเมื่อตั้งคำถามนี้ขึ้นมา เธอนึกไม่ออกว่ากรณีที่สามีและภริยาต่างเป็นข้าราชการทั้งสองฝ่าย คนหนึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศ และอีกคนหนึ่งต้องเดินทางไปประจำการต่างจังหวัดเป็นเวลานานๆ น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง คนส่วนใหญ่ที่รู้จักล้วนสงสัยแบบเดียวกันนี่แหละ เธอไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตั้งคำถามนี้ ตอนที่แต่งงานกัน ฉันได้ตั้งเงื่อนไขเอาไว้เลยว่า ฉันไม่ต้องการให้ชีวิตครอบครัวต้องกลายเป็นอุปสรรคต่องานในหน้าที่ ซึ่งพงษ์ตะวันก็เข้าใจ เวลาเข้าไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตในต่างประเทศ เขาจะมีข้าเก่าเต่าเลี้ยงหลายคนไปอยู่ด้วย คนที่เป็นผู้ชายก็ทำหน้าที่ขับรถประจำตำแหน่ง ส่วนพวกผู้หญิงก็ให้ทำหน้าที่แม่ครัว ไม่นับคนท้องถิ่นที่เรียกว่า local staff ที่ร่วมทำงานให้อีกจำนวนหนึ่ง เรื่องแม่ครัวเป็นสิ่งสำคัญมาก ทุกคนจะต้องรู้หน้าที่อย่างดีหากไม่มีมาดามทูตไปช่วยกำกับ เพราะจะต้องจัดงานเลี้ยงบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นแขกคนสำคัญจากเมืองไทย เพื่อนฝูงหลายคณะ หรือแม้แต่งานการกุศลที่บางประเทศจัดขึ้น และเขาขอร้องให้เรานำอาหารไทยไปร่วมออกร้าน แต่งานเลี้ยงที่สำคัญที่สุดก็คือ งานวันเฉลิม ซึ่งเป็นงานวันชาติด้วย ทางสถานทูตจะต้องจัดเตรียมอาหารไทยไว้สำหรับบริการแขกต่างชาติ หรือกลุ่มคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆ โดยไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แต่ในบางประเทศนะ อารดา มาดามทูตบางคนไม่ชอบความยุ่งยาก ก็มักจะใช้งบของทางราชการไปว่าจ้างร้านอาหารไทย หรือสั่งอาหารจากโรงแรมที่มีชื่อ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็มักจะสูงกว่าราคาอาหารที่คนไทยช่วยกันทำ พงษ์ตะวันไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจัดงานเลี้ยง งานเลี้ยงที่ฉันไม่ค่อยมีโอกาสเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือต้องรับผิดชอบเหมือนคนอื่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือการตอบคำถามคนต่างชาติที่สงสัยว่า ทำไมเราสองคนถึงได้ต่างคนต่างอยู่ โดยฉันไม่ยอมลาออกจากราชการ จะทำได้ดีที่สุดก็เพียงการลากิจชั่วคราว เพื่อไปทำหน้าที่คู่สมรสในบางโอกาส เคราะห์ดีนะ อารดา ที่เราไม่มีบุตร ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้เหมือนกัน การที่พ่อแม่อยู่คนละทางไม่ใช่เรื่องง่าย เด็กอาจเกิดปัญหาขาดความอบอุ่น นอกจากปัญหาเรื่องงานแล้ว หนูอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่กรุงเทพว่าท่านทูตกับท่านผู้ว่ามีใครช่วยดูแลแทนบ้างไหมคะ อาราดาตั้งคำถามขึ้นมาใหม่อย่างใคร่รู้ มีสิจ๊ะ เข็มขาวตอบ หลังจากคุณพ่อของพงตะวันเสียชีวิตไปแล้ว เขาได้ขอร้องให้แม่ของฉันเข้าไปพักอยู่ในเรือนเล็กที่คุณพ่อสร้างเอาไว้อยู่เองตอนเกษียณ ให้ทำหน้าที่เหมือนญาติผู้ใหญ่คอยดูแลบ้าน ดูแลคนในบ้านแทนเขา ซึ่งแม่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดี ถึงแม้ตอนหลังๆแม่จะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนก่อนแล้ว อ้อ เธอคงไม่รู้ว่าพงตะวันมีน้องสาวอีกคนนึง เธอแต่งงานไปกับชาวฝรั่งเศส และพอใจการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น นานๆถึงจะกลับมาเยี่ยมเมืองไทยสักครั้ง ภูมิประเทศของฝรั่งเศสเหมาะกับพรสวรรค์ของเธอซึ่งเป็นจิตรกรสมัครเล่นที่มีชื่อเสียง ภาพวาดที่เป็นผลงานของเธอหลายชิ้น มีราคาสูงลิบลิ่วทีเดียว เมื่อเธอไม่ต้องการกลับมาอยู่เมืองไทย คุณพ่อจึงยกมรดกเป็นเครื่องเพชรทั้งหมดให้ และแบ่งเงินสดในธนาคารออกเป็นสองส่วนให้เท่าๆกัน ส่วนบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ในปัจจุบันและที่ดินอื่นๆอีกหลายแปลง ยกให้พงตะวันซึ่งเป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูลทั้งหมด พี่น้องสองคนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาทแย่งชิงสมบัติเหมือนรายอื่นๆ นอกจากนี้เท่าที่ฉันทราบ พงตะวันยังมีที่ดินริมหาดหัวหิน ซึ่งอยู่ในทำเลที่สวยงามและมีราคา เขาตั้งใจว่าเมื่อเกษียณอายุราชการ เขาจะนำที่ดินมาพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมชั้นดี การพัฒนาที่ดินจะทำให้ชีวิตไม่เงียบเหงา มีรายได้เพิ่มขึ้น และถ้ามีโอกาสเราสองคนก็จะไปใช้ชีวิตที่นั่นในบางครั้ง เวลาที่เข็มขาวพูดถึงพงตะวัน สีหน้าของเธอจะระบายด้วยความสุขอันอิ่มเอม ความสุขที่กว่าจะได้มาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแสนสาหัส แต่คนสู้ชีวิตอย่างเธอมักได้รับสิ่งดีๆตอบแทนในภายหลังเสมอ แล้วเธอล่ะ วันหยุดยาวปีนี้ไปเที่ยวที่ไหน ได้กลับไปเยี่ยมบ้านบ้างหรือยัง เข็มขาวย้อนถามผู้ใต้บังคับบัญชาหลังจากเป็นฝ่ายเล่าเรื่องต่างๆติดต่อมาเป็นเวลานาน ไปค่ะ อาราดาตอบสั้นๆ ท่าทางไม่ยินดียินร้าย สนุกไหม การได้กลับไปเยี่ยมบ้านแต่ละครั้งน่าจะเป็นการเติมพลังดีๆให้กับชีวิตมากขึ้นนะ เข็มขาวถามต่อ ก็งั้นๆล่ะค่ะ อารดาทำท่าเหมือนคนที่มีอะไรรบกวนหัวใจ ตั้งแต่เกิดมาจนได้ทำงานเป็นเรื่องเป็นราว หนูยังไม่เคยได้สัมผัสที่เรียกว่าสิ่งดีๆมาก่อน เวลากลับไปเยี่ยมบ้านแต่ละครั้งก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง เคยอยู่กินยังไงก็อยู่อย่างนั้นมาตลอด บ้านก็ยังเก่าๆ ใกล้ผุใกล้พัง ไม่เคยได้รับการต่อเติมปรับปรุงให้ดีขึ้นเหมือนบ้านคนอื่น หนูรู้สึกท้อแท้ทุกครั้งเวลากลับไปเยี่ยมบ้าน เข็มขาวรู้สึกแปลงๆที่อารดาพูดจาแปลกๆ เธอคิดว่าคนอย่างอารดาไม่น่าจะมีปัญหาร้ายแรงที่ต้องคิดมาก แต่คำบอกเล่าครั้งนี้ทำให้แน่ใจว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลที่รบกวนจิตใจของหญิงสาวผู้นี้บ้านของหนูอยู่ที่ปะทิว ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดชุมพร เป็นอำเภอที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ส่วนใหญ่แล้วพวกที่เดินทางลงใต้ก็มักจะผ่านไปเลย ไม่มีใครคิดแวะท่องเที่ยว ฉันก็เคยผ่านไปที่ชุมพรนะ เข็มขาวพูดขึ้นมาบ้าง แต่ตรงไปที่อำเภอเมือง เพื่อไปฟังการบรรยายสรุปของผู้ว่าที่นั่นเท่านั้นเองสถาบันที่ฉันเคยเรียนเขาจะมีกำหนดการให้นักศึกษาได้แวะเวียนรู้จักภูมิประเทศของทุกภาคทุกจังหวัด เลยไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากนัก ต้องรีบทำเวลาเพื่อให้รู้จักครบทุกแห่งภายในเวลาจำกัด ยังดีที่ขากลับเขาได้แวะที่ท่าแซะเพื่อให้พวกเราลงไปไหว้ศาลเจ้าพ่อตาหินช้าง แวะซื้อกล้วยเล็บมือนางที่มีชื่อเสียงของที่นั่นแต่หาดทรายสวยๆ ไม่มีโอกาสได้เห็นมากนักหรอก ท่านไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะ เพราะหาดทรายและน้ำทะเลที่ชุมพร สวยสู้ทางฝั่งอันดามันไม่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะหาดทรายแถวบ้านหนูยิ่งแล้วใหญ่ หนูไม่เคยประทับใจเลย ผู้ว่าเคยได้ยินที่คนโบราณพูดกันไหมคะ ที่ว่าลูกรักไว้ข้างหลัง ลูกชังไว้ข้างหน้า เขาหมายถึงพวกลูกลิงลูกค่าง เวลาตัวแม่จะห้อยโหนไปตามต้นไม้ ถ้ามีลูกสองตัว ตัวที่แม่รักจะให้เกาะหลัง ส่วนลูกชังก็จะให้เกาะตรงหน้าอก เวลาตัวแม่โยนตัวเพื่อไปเกาะต้นไม้ ลูกที่อยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ จะกลายเป็นกันชน ต้องรับมือกับแรงกระแทกเป็นตัวแรก และมันเกี่ยวอะไรกับตัวเธอล่ะ วันนี้อารดาพูดจาแปลกๆ ผู้ว่าครุ่นคิดมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างสงสัย ที่ยกตัวอย่างเรื่องนี้มาพูด ก็เพราะตัวหนูก็ไม่ต่างจากลูกลิงลูกค่างพวกนี้หรอกค่ะ ผู้ว่าอย่าเพิ่งคิดว่าหนูกำลังฟั่นเฟือนนะคะ หนูกำลังจะเล่าว่าตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ชอบเอาไปเปรียบเทียบกับพี่ชายอยู่เสมอ พี่ชายที่เกิดมาแล้วทำให้พ่อแม่มีฐานะดีขึ้น การทำมาหากินไม่ฝืดเคือง แตกต่างจากหนู พอเกิดมาก็ทำให้พ่อแม่มีหนี้สินเพิ่มขึ้น ชีวิตในครอบครัวลำบากกว่าเก่า ความจริงที่พ่อแม่ไม่เคยคิดเลยก็คือการที่ครอบครัวยากจนลงเป็นเพราะพ่อหันไปหมกมุ่นกับการพนันขันต่อจนไม่มีเวลาทำมาหากิน เงินทองหมดไปกับการพนันชนไก่และไฮโลที่พ่อพยายามเอาชนะ แต่ในที่สุดก็เกือบหมดตัว ยังดีนะคะที่พ่อล้มเจ็บซะก่อน โดยไม่มีโอกาสออกไปเล่นการพนันเหมือนเดิม แต่เขาก็ยังมีอคติฝังใจคิดว่าหนูเป็นตัวนำโชคร้ายมาให้ครอบครัว ด้วยเหตุนี้หนูจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะอคติดังกล่าว หนูตั้งใจเรียนจนจบมหาวิทยาลัยและสอบบรรจุได้เป็นข้าราชการสำเร็จ ถูกต้องที่สุด การเอาชนะอคติอย่างนี้เราต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ด้วยตัวเอง ฉันเห็นด้วย แต่มันเกี่ยวอะไรกับการเป็นลูกรักลูกชังเล่า เข็มขาวอดสงสัยไม่ได้ เธอรู้สึกเห็นใจอารดา เพราะเคยตกอยู่ในฐานะคล้ายคลึงกันที่ผู้เป็นพ่อไม่รัก แต่ในที่สุดเธอก็ได้ต่อสู้จนสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งมวล หนูกำลังจะเล่าค่ะ อารดารีบตอบ มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกยังไงล่ะคะ ส่วนใหญ่คนแถวบ้านหนูจะมีที่ดินทั้งที่ติดทะเลและที่ดินที่ถนนตัดผ่าน พวกลูกรักจะได้ที่ดินติดถนน เพราะคิดว่ามีราคามากกว่า ส่วนพวกลูกชังจะได้ที่ดินติดทะเล ซึ่งเขาคิดว่าใช้ทำประโยชน์ได้ไม่มาก นอกจากพวกมีอาชีพทำการประมงแต่สมัยนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปมาก อย่างเพื่อนหนูที่อยู่บนเกาะสมุย เขาก็เป็นลูกชังเหมือนกัน ได้มรดกเป็นที่ดินติดทะเล เขาเสียใจเป็นวักเป็นเวร จนกระทั่งภายหลัง ที่ดินติดทะเลที่มีหาดสวยๆ กลายเป็นที่เงินที่ทอง เป็นที่หมายปองของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างโรงแรมหรือรีสอร์ท มีราคาสูงกว่าที่ดินซึ่งอยู่ในเมืองหรือในเขตชุมชนหลายสิบเท่า เขาเลยเลิกน้อยใจ กลายเป็นลูกชังที่ถูกบรรดาลูกรักอิจฉาริษยา ส่วนทางจังหวัดบ้านเกิดของหนู ราคาที่ดินริมทะเลยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะทะเลชุมพรไม่สวยเหมือนทะเลแถวภูเก็ตหรือกระบี่ น้ำทะเลค่อนข้างขุ่น ไม่เป็นสีฟ้าสดใส นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่นิยม หนูเลยยังไม่รวยสักที กลับไปเยี่ยมบ้านแต่ละครั้งไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะคิดอ่านทำรีสอร์ทบ้างก็คงไม่ประสบความสำเร็จ ได้แต่เงื้อง่า ระหว่างนี้ก็กินเงินเดือนจากทางราชการไปวันๆ อย่าคิดมากเลยนะอาราดา ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้ว เธอยังโชคดี อย่างน้อยก็มีที่ดินมรดกเป็นของตัวเอง ไม่ต้องอดออมผ่อนส่งเพื่อให้ได้ครอบครองที่ดินสักพื้นหรือบ้านสักหลัง คนเราถ้ามีน้อยก็ใช้น้อย เป็นชีวิตที่พอเพียง ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนมากมาย การเป็นข้าราชการก็ดีไปอย่าง เหมือนน้ำซึมบ่อทราย มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหมด ยามแก่เฒ่าก็พออยู่ได้ไม่ลำบาก ค่ะ หญิงสาวรู้สึกใจชื้น น้อมรับกำลังใจที่ผู้บังคับบัญชามอบให้ด้วยความยินดี ช่วยบรรเทาความรู้สึกเปรียบเทียบอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ได้เห็นผู้อื่นที่เลือกวิถีชีวิตทำงานภาคเอกชน และมีรายได้สูงกว่าตัวเองหลายเท่า อย่าว่าฉันอยากรู้อยากเห็นเลยนะ เข็มขาวอดวกถามเรื่องส่วนตัวไม่ได้ เรื่องส่วนตัวที่หลายคนไม่อยากเปิดเผย ในชีวิตนี้ เธอเคยมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนบ้างไหม อารดานิ่งเงียบงันอยู่ชั่วครู่ สายตาก้มต่ำมองที่พื้นอย่างครุ่นคิด แต่แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นสบตากับเข็มขาว เอ่ยปากพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงค่อนข้างสั่นเครือ ความรู้สึกดีๆกับใครสักคนอย่างที่ท่านผู้ว่าถาม หนูไม่ทราบว่าจะอธิบายยังไง เพราะเท่าที่เกิดมา หนูก็มีความรู้สึกดีๆกับคนหลายคน รวมทั้งตัวท่านที่หนูเพิ่งได้รู้จักใกล้ชิด ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พูดตรงๆก็คือ ฉันหมายถึงความรู้สึกดีๆกับใครสักคน ที่เขาเรียกว่าความรักนั่นแหละ เข็มขาวรีบแย้ง สังเกตว่าอารดาพยายามหลีกเลี่ยงไม่ยอมตอบให้ตรงคำถาม แววตาเศร้าๆของเธอทำให้เกือบเลิกเซ้าซี้ แต่ในที่สุดอารดาก็ยอมเปิดปากเล่าเรื่องของใครคนหนึ่งอย่างไม่ปิดบัง หนูไม่ทราบว่าควรจะเริ่มต้นตอนไหน เอาเป็นว่ามันเริ่มต้นจากความคุ้นเคยก็แล้วกัน เราสองคนเรียนชั้นประถมและมัธยมมาด้วยกันตลอด สนิทสนมกันมาก บ้านของเราทั้งสองอยู่ห่างกันแค่คนละฟากถนนเท่านั้น ตอนเด็กๆ อาทิตย์ชอบชวนหนูเดินข้ามถนนเข้าไปเที่ยวสวนยางของเขา ไปเล่นแถวหน้าปากถ้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปในเชิงเขา เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและอยู่ในที่ดินของเอกชน ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยสวยงามไม่แพ้ถ้ำอื่นๆที่มีชื่อเสียง เวลาเราฉายไฟฉายโดนฝาผนังจะเห็นเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนประดับประดาด้วยกากเพชรอย่างน่าอัศจรรย์ ที่หน้าปากถ้ำนะคะ มีศาลพ่อปู่เก่าๆเล็กๆที่ครอบครัวของเขาเคารพนับถือ เลยออกมาอีกหน่อยก็จะมีชิงช้าที่ทำจากเถาวัลย์ขนาดใหญ่ ซึ่งพ่อของอาทิตย์ทำให้ลูกๆเล่น หนูชอบไปนั่งบนชิงช้าอันนี้ มีอาทิตย์เป็นคนช่วยแกว่ง บางครั้งเขาก็ชอบแกล้งแกว่งแรงๆ จนหนูต้องร้องห้ามเพราะกลัวตก เมื่อเล่นชิงช้าจนเหนื่อยแล้ว เราสองคนก็จะเข้าไปนั่งพักในบริเวณถ้ำซึ่งมีอากาศเย็นกว่าด้านนอก มองดูแสงสว่างที่ผ่านทะลุปล่องเล็กๆเหนือผนังถ้ำ บางครั้งเรายังเห็นพวกนกหรือพวกค้างคาวบินผ่านเข้าออกอยู่เสมอ พอหายเหนื่อยเหงื่อแห้งไปเองแล้ว หนูกับอาทิตย์ก็จะชวนกันถีบจักรยานไปตามถนนที่กั้นอาณาเขตของบ้านเราทั้งสองคน ถีบไปได้พักหนึ่งก็จะถึงริมทะเล เราก็จะวิ่งแข่งกันไปดูชาวประมงขนถ่ายปลาขึ้นบก บางครั้งเราก็จะขอแบ่งปูม้ากับปลาหมึกสดๆ เอากลับไปทำอาหารที่บ้าน เมื่อเล่าถึงตอนนี้ อารดารีบหยิบผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาที่เริ่มซึมออกมา จนเข็มขาวรู้สึกไม่สบายใจที่เธอเป็นคนไปกวนตะกอนที่จมอยู่ใต้น้ำให้ฟุ้งกระจายออกมาอย่างไม่ตั้งใจ เข็มขาวนั่งนิ่งเงียบจนอารดาสามารถตั้งสติเริ่มเล่าต่อจนจบ อาทิตย์ชอบชวนหนูถีบรถเข้าไปในสวนยางในเขตบ้านของเขาช่วงพลบค่ำ ผู้ว่าทราบไหมคะว่าที่นั่นมีอะไร อารดาตั้งคำถามขึ้นมาลอยๆ โดยไม่ต้องการคำตอบ ที่นั่นเหมือนฉากในหนังการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ เวลาที่มีนางฟ้าปรากฏตัวจะมีแสงระยิบระยับเต็มไปหมด เช่นเดียวกับที่สวนยางของอาทิตย์ ที่นั่นเต็มไปด้วยตัวหิ่งห้อย มันจะแข่งกันทอแสงวิบวับในเวลาค่ำคืน ไม่ต่างจากแสงหิ่งห้อยตามริมคลอง หรือแม่น้ำที่มีต้นลำพูขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ ความงดงามของหิ่งห้อยบ้านเราไม่ค่อยมีคนรู้จัก นอกจากคนในละแวกนั้น บางครั้งนะคะ เราสองคนจะวิ่งไล่ตะครุบเจ้าหิ่งห้อยตัวเล็กๆเหล่านี้ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ และเอาไปปล่อยในมุ้ง จะได้นอนมองแสงสีเขียววิบวิบวับวับจนกว่าจะหลับไปเอง ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันของเราสองคน เป็นที่รู้จักกันทั่วไป พ่อแม่ของเราทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ขัดขวาง เขามองว่าเรามีความประพฤติที่ดี ตั้งอกตั้งใจเรียน ไม่นอกลู่นอกทาง ฟังเธอเล่าแล้ว ฉันชักอยากรู้จักอาทิตย์ของเธอบ้างแล้วสิ ผู้ว่าเข็มขาวขัดจังหวะ ในตาเป็นประกาย เรื่องราวของอารดาน่าสนใจกว่าที่คาดคิด นอกจากนี้ฉันยังอยากเห็นหิ่งห้อยแถวบ้านเธอด้วย เธอรู้ไหม ฉันชอบแสงหิ่งห้อยตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้ว ผู้ว่าชอบแสงหิ่งห้อยเหรอคะ อารดาย้อนถาม เสียงของเธอสั่นเครือ เหมือนมีเรื่องสะท้อนใจบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้ แต่หนูเกลียดมันค่ะ หนูเกลียดมันมาก มันไม่ได้โรแมนติกแบบที่ผู้ว่าคิดหรอกนะคะ และตอนจบก็ไม่ได้ happy ending อารดารีบปาดน้ำตาทิ้งอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องการให้มีใครสังเกตเห็น มันไม่ได้มีนางฟ้าโผล่ออกมาอย่างในการ์ตูนเลย แต่สิ่งที่โผล่ออกมาในค่ำคืนนั้น คืองูจงอางสีดำสนิทตัวใหญ่มาก มันออกมาหากินในเขตสวนยาง แล้วเราเกิดเดินไปขวางทางมัน ผู้ว่าทราบไหมคะ มันชูคอแผ่แม่เบี้ยสูงเกือบเท่าคน หนูตกใจจนแทบสิ้นสติ รีบวิ่งไปแอบข้างหลังอาทิตย์ หนูรู้ว่าตัวอาทิตย์เองก็คงจะกลัวเหมือนกัน เพราะตอนนั้นเราสองคนไม่มีอาวุธอะไรจะไปสู้กับงูตัวใหญ่ขนาดนั้น พอเขาก้มลงคว้ากิ่งไม้ที่ตกอยู่แถวนั้น เพื่อจะไล่มันไป แต่มันกลับคิดว่าเขากำลังจะทำร้าย มันเลยฉกเข้าเต็มแรงที่ข้อมือ แล้วมันก็เลื้อยหายไป พออาทิตย์ล้มลง หนูมือไม้อ่อน นึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เพื่อช่วยชีวิตเขา มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน จะร้องขอความช่วยเหลือก็ร้องไม่ออก ไม่มีสติสัมปชัญญะหลงเหลืออยู่เลย แทนที่จะฉีกผ้ามารัดข้อมือ ไม่ให้พิษของงูกระจายไปอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนูก็ทำไม่ได้ ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น จนกระทั่งอาทิตย์หมดลมหายใจ หมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา เข็มขาวลุกขึ้นยืน เดินอ้อมไปทางด้านหลัง จับบ่าของอารดาเบาๆอย่างให้กำลังใจ เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าสตรีผู้นี้มีเบื้องหลังชีวิตที่โหดร้ายกว่าคนอีกหลายคนที่เธอรู้จัก แรงสัมผัสจากผู้บังคับบัญชาทำให้อารดาร่ำไห้ เธอใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง น้ำตาไหลเอิบอาบ ราวกับจะช่วยชะล้างความเศร้าโศกทั้งปวงให้เหือดหาย หลังจากนั้นหญิงสาวจึงเริ่มเล่าเรื่องเหตุการณ์ครั้งนั้นต่อไป ตอนที่อาทิตย์เสียชีวิต เขาและหนูเรียนอยู่ปีสุดท้ายในมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ เราสองคนกลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงปิดเทอม และกะว่าจะช่วยกันวางแผนเกี่ยวกับชีวิตในอนาคต แต่แล้วเขาก็จากหนูไปอย่างกระทันหัน การจากไปของเขาทำให้หนูไม่เคยมีความสุขอีกเลย หัวใจของหนูชาด้าน และหนูเกลียดแสงหิ่งห้อย เกลียดแสงระยิบระยับของมัน คิดว่ามันเป็นสื่อที่นำความตายมาสู่อาทิตย์ ท่านทราบไหมคะ มีผู้ใหญ่บางคนพูดว่าอาทิตย์ชอบลบหลู่พูดจาดูถูกศาลพ่อปู่ที่ตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำใกล้ๆกับชิงช้าที่เราสองคนไปนั่งเล่นอยู่เสมอ อาทิตย์คิดว่าเป็นสิ่งที่งมงายที่พ่อกับแม่ของเขาต้องเสียเงินทองไปซื้อของมาเซ่นไหว้สิ่งที่ไม่มีตัวตนทุกวัน พ่อของอาทิตย์บอกว่าลูกชายของเขาถูกศาลพ่อปู่ลงโทษเพื่อให้หลาบจำโดยใช้งูเจ้าที่เป็นเครื่องมือ และจะไม่ให้เชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ได้ยังไง เพราะตอนเกิดเหตุพายุที่ชุมพร ที่อื่นๆ สวนอื่นๆ ต้นไม้ล้วนหักโค่นหมด แต่ที่สวนนี้ทุกอย่างเป็นปกติ แม้แต่ต้นมะพร้าวสูงๆทุกต้นก็ยังอยู่ดี เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข็มขาวนั่งฟังอย่างเงียบเฉย ไม่ได้ปริปากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวสุดรันทดของผู้ใต้บังคับบัญชา ได้แต่นึกในใจว่าชีวิตของเธอช่างโชคดีกว่าใคร เมื่อรักที่ผ่านเลยไปแล้วได้หวนกลับคืนมาอีกอย่างน่าพิศวง ขอบคุณที่รับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะ เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ